สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายคนราศีกุมนะฮะคนราศีกุมหลังสงกรานต์ปีนี้ดวงจะเป็นอย่างไรนะเราก็มาฟังคำทำนายคร่าวๆนะต้องบอกว่าเป็นคำทำนายคร่าวๆเพราะดวงแต่ละคนนี่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะเป็นเรื่องดวงใครดวงมันฉะนั้นอันนี้เป็นเพียงแค่คร่าวๆนะฮะสำหรับปีนี้วันมหาสงกรานต์นะเริ่มต้นในวันที่ 14 เมษายนสัญลักษณ์ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกถึงวันมหาสงกรานต์ก็คือพระอาทิตย์ นะฮะพระอาทิตย์ตามปฏิทินโหราศาสตร์ก็จะยกย้ายจากราศีมีนนะคือตรงนี้ย้ายเข้าราศีเมษในเวลา 16:05 น.ก็จะเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่านี่คือวันปีใหม่แล้วนะวันสิ้นปีและวันปีใหม่ ฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าวันนี้วันที่ 15 เมษายน 2566 ก็เป็นวันปีใหม่แล้วก็สวัสดีปีใหม่สำหรับคนราศีกุมด้วยนะฮะ สำหรับคำทำนายของคนราศีกุมนะตั้งแต่วันที่ 1 มีนา 66 เป็นต้นมาเนี่ยบางทีพระเสาร์ย้ายมาทับตัวเนี่ยบางทีก็มีเรื่องกุ้มใจนะบางทีก็เป็นเรื่องหนักใจให้คิดหลายเรื่องนะคุ้นคิดนะฮะวิตกกังวลในหลายๆเรื่องนะฮะมันเป็นเรื่องที่เปิดเผยให้ใครรู้ไม่ได้ด้วยบางทีก็เป็นความกุ้มใจวิตกกังวลโดยเฉพาะเรื่องเงิน บางคนไปหนักใจเรื่องพี่น้องนะพี่น้องบางคนไปหนักใจเรื่องเพื่อนร่วมงาน สารพัดเพราะว่าพระเสาร์เองมาทับอาทิตย์ นะมาทับลัคนาเนี่ยก็มีความทุกข์นะต่างๆกันไปตามแต่มาตรฐาน นะของดาวเสาร์ในดวงใครดวงมันด้วยนะ ฉะนั้นแล้วนี่ การร่วมหุ้นนะฮะการลงทุนหลังจากนี้ก็ต้องติตองให้ดีนะฮะบางคนอาจจะคิดถึงการร่วมหุ้นการลงทุนคิดถึงเรื่องเงินเงินทองทองมากขึ้นนะ หลังจากนี้บางคนอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถรีโนเวทบ้านรีโนเวทรถ นะฮะเปลี่ยนสีรถอยากจะเปลี่ยนให้มันแปลกหูแปลกตา ให้บางคนได้ดีไปในถึงขนาดได้ทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดได้โยกย้ายไปทำงานที่ใหม่ที่ดีขึ้น นะ ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 66 ไปนะไอ้ 19 พฤษภาคมนะฮะจนถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ก็ระวังทะเลาะกับแฟนกับหุ้นส่วนนะหวังอะไรในช่วง 19 พฤษภาคมนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยสมหวังนะส่วนเรื่องการเงินตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 66 เป็นต้นไปในการเงินอาจจะเสียไปให้เพราะการร่วมหุ้นลงทุนพี่น้องค้ำประกัน วางแผนดีๆนะเพราะว่ารายจ่ายจะเข้ามามากหลังจากวันที่ 17 ตุลา 66 ไปจนถึง 8 พฤษภา 68 ฉะนั้นเนี่ยใครที่จะไปลงทุนอะไรค้ำประกันใครหรือให้ใครยืมเงินหลังจากนี้เนี่ย นะฮะหลัง 19 เมษายน 66 หลังจากนี้เนี่ยต้องคิดดีๆนะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่คืนเงินให้เราก็ได้หรือบิดพลิ้วก็ได้ มันเคยมีประสบการณ์อยู่บ่อยๆในช่วงที่นะฮะ ราหูอยู่ในภพสหัชชะ เพื่อนมาขอยืมเงิน นะฮะพอหลังจากนั้นมาเพื่อนก็โกงเลยนะคือไม่มีเขาไม่ได้ตั้งใจโกงหรอกแต่เขาไม่มีให้นะเขาไม่มีให้ฉะนั้นมันก็เป็นข้อพิจารณาว่าโคราศีกุมนะถ้า ไม่มีหรือถ้าจะให้ก็ต้องทำบุญไปเลยนะคิดว่าทำบุญให้ทานไปเลยฉะนั้นการเงินก็สำคัญส่วนเรื่องการย้ายที่อยู่อาศัยเรื่องเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถเปลี่ยนได้นะแต่อย่าเป็นหนี้เกินตัวไม่ใช่ว่าบางคนนี่อยากจะซื้อรถใหม่นะสำหรับคนราศีกุมอยากจะได้รถใหม่อยากจะได้บ้านใหม่ก็ ทำจนเตลิดนะฮะจนกระทบในเรื่องการเงินจนฝืดเคืองหลังจากนี้นะเพราะรายจ่ายหลังจากนี้อาจจะเกิดขึ้นเพราะไอ้บ้านที่ซื้อนั่นน่ะไอ้รถที่ซื้อนั่นน่ะนะฉะนั้นก็ต้องวางแผนในเรื่องการเป็นหนี้บ้านหนี้รถ renovate ด้าน renovate รถดีๆแต่ถ้าเกิด ย้ายไปทำงานต่างประเทศดีๆย้ายไปต่างจังหวัดดีโยกย้ายที่ทำงานดี นะถ้าทำงานอยู่แล้วเนี่ย การงานมักจะไปเกี่ยวข้องกับการติดต่อนะ ประสานงานนะเดินทางมากขึ้นนะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นมากขึ้นนะถ้าใครหางานใหม่ลองหางานในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางสังคมโซเชียลนะเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะฮะทำงานเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงนะการร่วมหุ้นที่เป็นการลงแรงไม่ใช่ลงเงินนะ ไม่เหมาะกับงานทำคนเดียวนะ หลังจากนี้ต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะฮะแล้วงานที่ทำก็เป็นโปรเจกต์สั้นๆจะดีเหมือนเช่นงานอีเวนต์จัดคอนเสิร์ตจัดมหกรรมอาหารอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของคนราศีกุมนะฮะแต่บางคนทำงานประจำนะก็งานอาจจะไป connection เยอะขึ้นจะต้องไปติดต่อคนอื่นมากขึ้นจะต้องไปคุยประสานงานมากขึ้นการจากบางคนก็เมื่อก่อนนั่งทำโต๊ะอย่างเดียวก็ตอนนี้ก็ต้องเดินทางมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ยังไงสำหรับคนราศีกุมผมแนะนำว่า หลังจากนี้ให้ไปหาหยกสีเขียวหรือเสื้อผ้าเนี่ยที่เน้นไปในทางโทนสีดำ นะสีดำสีเทานะฮะสีเขียวแต่สีเขียวก็จะปลอดภัยหน่อยนะฮะสีเขียวสีเขียวมรกตหยกนะอุลกมณีเนี่ยไปหามาพก นะอุลกมณีก็ไปหาใน Shopee เยอะแยะไปนะฮะเป็นประคำสีดำ อุลกมณีก็เป็นสะเก็ดดาวตกนะฮะพกไว้ก็จะช่วยบรรเทาโทษพระเสาร์ได้เพราะมาตรฐานพระเสาร์ของแต่ละคนไม่เท่ากัน ส่วนในเรื่องสุขภาพเนี่ยคนราศีกุมก็แนะนำให้ไปซื้อสัตว์ที่เขาจะฆ่าในตลาดปล่อยทุกเดือนเว้นเดือนนะทำไปเดือนเว้นเดือนส่วนเรื่องการเงินก็บริหารการเงินนะฮะอย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปกู้หนี้ยืมสินอย่าไปค้ำประกันใครก็จะไม่มีเหตุเภทภัยหลังจากนี้ถ้าป้องกันได้จากนี้ได้ชีวิตคุณจะเป็นสุขนะหลังจากนี้จะมีโชคใหญ่ ก็ต้องรอนะฮะถ้าเกิดอยากจะได้โชคใหญ่จากการลงทุนนะก็ต้องรอนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้อง พระเสาร์ต้องทดสอบตัวคุณไปก่อนนะอันนี้ก็ ฝากไว้สำหรับคนราศีกุมขอเป็นกำลังใจให้นะอย่าทุกข์มากอย่าเครียดมากนะบางทีให้ท่องเที่ยวดูธรรมชาติดู ต้นไม้สีเขียวๆดูอะไรมากๆหลังจากนี้ถ้าเกิดความเครียดวิตกกังวลหรือซึมเศร้าเนี่ยก็ให้ ท่องเที่ยวดูธรรมชาติเยอะๆนะฮะเห็นต้นไม้สีเขียวๆเยอะๆปลูก ต้นไม้เขียวๆเยอะๆนะโต๊ะทำงานก็ให้มีสภาพความเป็นสีเขียวมีต้นไม้เขียวๆเยอะๆก็จะช่วยบรรเทาความเครียดได้สำหรับคนราศีกุมนะอันนี้ก็เป็นวิธีแก้เพราะว่าคนราศีกรกฎกับคนราศีมังกรเขาเคยเป็นมาแล้วแล้วเขาก็แก้มาแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ดีนะฮะฉะนั้นก็ถือว่า คนราศีมังกรเป็นครูให้กับคนราศีกุมนะคนราศีกุมก็ลองทำตามคนราศีมังกรดูนะเพื่อจะสุขภาพจิตดีสีเขียวเป็นสีที่แก้พระเสาร์ได้นะนี้ สำหรับสงกรานต์ปีนี้ นะทุกบ้านก็มักจะนิมนต์พระแก้วหน้าตาประมาณนี้นะฮะมาสรงน้ำบางคนก็อาจจะไม่รู้จักหรือไม่รู้ประวัติความเป็นมาหรือสตอรี่ของพระองค์นี้นะก็เห็นปู่ย่าตาทวดเอามาสรงน้ำกันทุกปีก็ไม่ได้สนใจนะแต่พระองค์นี้มีพุทธคุณดีมากนะพระองค์นี้ปลุกเสกเมื่อปีประมาณ 2500 พระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกเนี่ยมี 108 รูปด้วยกันนะถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มรณภาพกันหมดแล้วนะคุณจะไปนิมนต์ท่านมาปลุกเสกใหม่ก็ไม่ได้แล้วนะถือว่าเป็นพระแก้วที่เป็นสิริมงคลและเป็นสีเขียวนะเป็นสี โชคลาภเป็นสีแห่งความอุดมสมบูรณ์ พระที่ปลุกเสกก็ได้แก่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะหลวงพ่อเตวัดสามงามหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะหลวงพระอาจารย์ทิมวัดช่างให้ซึ่งพระอาจารย์ทิมเนี่ยสร้างพระหลวงปู่ทวดนะเหยียบน้ำทะเลจืดนี่แพงมากเลยนะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองพระอาจารย์หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอันนี้ก็เป็นพระทรงอสุภกรรมฐานนะถือว่าเป็นพระกรรมฐานแล้วก็หลวงปู่แหวนสุจินโนก็เจริญเมตตาจิตดีฉะนั้นแล้วเนี่ยพระเกจิที่ปลุกเสกพระรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเข้มขลังอยู่พอสมควรบางบ้านเนี่ยปู่ย่าตายายเอามาสรงน้ำเนี่ยเอามารดน้ำก็เอาน้ำนั้นนะฮะที่สงผ่านพระพุทธรูปองค์นี้ไปปะพรมที่ทำงานปะพรมร้านค้าปะพรมรถปะพรมที่บ้านอาบน้ำนะเพราะว่าเป็นการปลุกเสกโดยพระที่ทรงอภิญญาญาณนะ108รูปเลยนะไม่ใช่น้อยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยพระพุทธรูปองค์นี้ก็พักหลังๆก็เริ่มหายากนะดังนั้นเมื่อก่อนไม่ค่อยมีใครเห็นคุณค่าฮะสมัยก่อนนี่เขาให้ผมมาฟรีๆผมก็ เก็บเอาไว้แล้วนี่หายไปไหนก็ไม่รู้นะฉะนั้นแล้วนี่ ก็เป็นพระที่ผมเชื่อว่าปู่ย่าตายายเนี่ยเรามีนะฮะก็ไปอาราธนามาสรงน้ำเป็นสิริมงคลเสียนะจะได้ เป็นสิริมงคลต้อนรับสงกรานต์ปีนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่สำหรับคนราศีกุมด้วยนะฮะ